สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยาฟักทอง สูตรเต็มถาดตัดขายกำไรดีค่ะ ข้าวเหนียวนุ่ม เนื้อสังขยานุ่มเด้ง มีเนื้อฟักทองให้เคี้ยวด้วย ทำออกมาแล้วเป็นชั้นสวยดีแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของตัวข้าวเหนียวก่อนนะคะ นำข้าวเหนียวเขี้ยวงู มาล้างสักสองน้ำก่อนนะคะ ขัดเบาๆ พอเราล้างต่อจนน้ำใสสะอาดดีแบบนี้แล้ว ก็เทน้ำทิ้งก่อนค่ะ แล้วให้เราเปิดน้ำใส่ให้ท่วมตัวข้าวเหนียวของเราดีเลยนะคะ พอเปิดน้ำใส่ท่วมตัวข้าวเหนียวดีแล้ว ให้เราแช่ต่ออีกประมาณ 4-5 ชั่วโมง ให้ข้าวนิ่มดีก่อนค่ะ พอเราแช่ข้าวเหนียวของเราครบเวลา 4 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ ล้างสักสองน้ำค่ะ ไม่ต้องซาวเยอะนะคะ เดี๋ยวเม็ดข้าวจะแตกจะหักได้ค่ะ ให้เราเทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวกะทิที่จะใช้นึ่งข้าวของเรานะคะ เตรียมกะทิค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากับกะทิดีก่อนค่ะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายดีแล้ว ก็นำไปนึ่งข้าวเหนียวของเราได้เลยนะคะ ตั้งหม้อซึ้ง เตรียมถาดที่จะใช้นึ่งค่ะ แล้วก็นำข้าวสารที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วเกลี่ยให้ทั่วถาดดีเลยนะคะ พอเราเกลี่ยจนข้าว หน้าเรียบเนียนเท่ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานำกะทิที่เราผสมเกลือน้ำตาลคนจนละลายเข้ากันดีแล้ว มาเทราดใส่ลงไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วให้เราปิดฝานึ่งต่ออีกประมาณ 30 นาทีหรือจนกว่าข้าวของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีเลยนะคะ ต่อไปให้เรานำฟักทองไปปอกเปลือกคว้านไส้ใน ออกให้หมดให้เกลี้ยงล้างทำความสะอาดออกให้ดีเลยนะคะ แล้วก็นำมาหั่น เป็นแผ่นบางๆก่อน ไม่ต้องหนามากค่ะ พอหั่นเป็นแผ่นบางๆเท่าๆกันแล้ว ให้เรานำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกันประมาณนี้อีกทีนึงค่ะ ส่วนใครจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ส่วนแพรจะหั่นประมาณนี้พอค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวสังขยาเตรียมไว้นะคะ เตรียมชามผสม วันนี้แพรใช้ไข่เป็ดและไข่ไก่อย่างละครึ่งค่ะใครไม่ชอบไข่เป็ดไม่มีไข่เป็ดใส่ไข่ไก่อย่างเดียวก็ได้แต่เนื้อสังขยาที่ได้จะนุ่มกว่า การที่ผสมสองอย่างนะคะ เลือกไข่ที่สดใหม่ค่ะเตรียมถ้วยเล็กๆมา เตาะไข่ใส่ลงไปในถ้วยเล็กก่อนเพื่อเป็นการเช็คว่าไข่ของเราเน่าเสียหรือเปล่านะคะ แล้วค่อยเทใส่ในชามผสมค่ะ ทำแบบนี้ปลอดภัย จากไข่เน่านะคะจะได้ไม่เสียของค่ะ ไข่ไก่ก็ทำเหมือนกันค่ะ พอเราตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวสีเข้ม ความหวานก็ปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวสีเข้ม ใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายแทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้น้ำตาลมะพร้าวแท้สีเข้มแบบนี้ จะทำให้สีของสังขยาของเราสวยงามน่าซื้อน่าทาน แล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อยมากกว่านะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลย ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัวนะคะ แล้วเราจะใช้ใบเตยหอมค่ะ ล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำให้แห้งดีเลยค่ะ ขยี้ ขยำ ให้กลิ่นหอมออกมาก่อนค่ะ แล้วให้เราใช้ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ ใบเตยจะไปช่วยดับคาวของกลิ่นไข่ได้ดีค่ะ ใครไม่มีไม่ใช้ก็ได้ แต่ใช้ใบเตยขยำจะดับคาวของกลิ่นไข่ แล้วก็จะเพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ พอเราขยำจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ความหอมของใบเตยออกมาแล้วนะคะ ให้เราบีบใบเตยขึ้นค่ะ แล้วก็เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ นำส่วนที่เราขยำไว้เมื่อกี้มากรองใส่ลงไปค่ะ เผื่อเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลาย เศษใบเตยส่วนเกินนะคะ พอเรานึ่งจนข้าวเหนียวของเราสุกได้ที่ดีแล้วนะคะ นี่แพรวนึ่งมาประมาณ 40 นาทีได้ค่ะ จากนั้นให้เราใส่ฟักทองที่หั่นไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยออกให้ทั่วดีเลยค่ะ พอเราเกลี่ยฟักทองทั่วถาดดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้นำสังขยาที่เรากรองพักไว้มาเทใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ พอเราเทในส่วนสังขยาใส่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานึ่งต่ออีกประมาณ 30-40 นาที หรือจนกว่าทุกอย่างของเราจะสุกได้ที่ดีเลยค่ะ แล้วแต่ขนาดของพิมพ์ของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ด้วยนะคะ ตอนนึ่งข้าวให้เรานึ่งด้วยไฟแรงก่อนได้ แต่พอนึ่งส่วนสังขยาฟักทองให้เรานึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ จะทำให้เนื้อสังขยาของเราเนียนสวย แล้วก็ไม่ฟูล้นออกจากพิมพ์นะคะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อให้สุกได้ที่ดีเลยค่ะ พอเรานึ่งในส่วนสังขยาของเรามาประมาณเกือบ 50 นาทีได้แล้วนะคะ สุกสวยดีแบบนี้เลยค่ะ แล้วให้เราปิดเตา ยกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นสนิททุกอย่างก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแบ่งเป็นชิ้นดูกันนะคะ พอข้าวเหนียวหน้าสังขยาฟักทองของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ ให้เราใช้มีดเล็กๆคมๆหน่อย กรีดขอบให้รอบดีก่อนค่ะ พอเรากรีดขอบรอบดีแล้ว ใช้บรรทัดทาบ กรีดแบ่งครึ่งก่อนค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีนึงนะคะ นี่ ข้าวสังขยาหนากำลังดีแบบนี้เลยนะคะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้าวเหนียวสังขยาของเราค่ะ นี่ ข้าวเหนียวนุ่ม หอมมันหวานกำลังดี ตัวสังขยาฟักทองก็เนียนนุ่มเด้ง มีเนื้อฟักทองเหนียวหนึบให้เคี้ยวด้วย เวลาทานทุกอย่างคู่กัน เข้ากัน เข้ากัน อร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยาฟักทอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ